สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เป็นหนึ่งตอนที่เดือดค่ะทุกคนเดือดมากๆเลย แล้วก็เป็นตอนที่น่าจะมีในบทเรียนของชั้นมัธยมด้วยนะคะ ดังนั้นฟังกันให้ดีๆค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ เราจำกันได้ใช่ไหมว่าตอนนี้พระวัยหรือว่าพลายงามของเราเนี่ยเพิ่งจะแต่งงานไปค่ะ และขุนช้างก็ไปอาละวาดในงานแต่งงานของพระวัยนะคะ ไปแก้พงแก้ผ้าลวนลามวันทองต่อหน้าพระวัยทำให้พระวัยโกรธถึงขั้นต่อยขุนช้างแล้วก็ให้คนรุมกระทืบค่ะ ดังนั้นขุนช้างนะคะ โกรธมากแล้วก็คิดว่าจะไปฟ้องพระพันวษาค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นตอนต่อจากนั้นนี่แหละ ก็คือแน่นอนค่ะขุนช้างเนี่ยเป็นมหาดเล็กนะคะ มานานแสนนานแล้วไม่เคยได้ขึ้นตำแหน่งอะไรเลย ก็คือเป็นขุนช้างตั้งแต่เด็กจนแก่แล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากสิทธิพิเศษความเป็นมหาดเล็กค่ะ ก็ทำให้ขุนช้างเนี่ยสามารถเข้าเฝ้าพระพันวษาได้ตามปกตินะคะ ดังนั้นค่ะวันที่เกิดเรื่องเนี่ยขุนช้างก็ไปเข้าเฝ้าพระพันวษาตามปกติค่ะ เสร็จแล้วหลังจากที่พระพันวษาว่าราชการอะไรต่างๆเรียบร้อยนะคะ แน่นอนว่าก็จะต้องมีเวลาว่างสักแวบนึงค่ะ ขุนช้างเห็นจังหวะและโอกาสนั้นนะคะ ก็เลยจัดการฟ้องพระพันวษาค่ะ บอกว่าพระพันวษาดูหน้าของผมตอนนี้สิ เห็นไหมปากบวงตาเขียว สภาพร่อแร่ร่อแร่ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยฟ้องนะคะ แต่งเรื่องใหญ่โตตามสไตล์ขุนช้างค่ะ คือเอาจริงผสมลวงผสมจริงผสมลวงไปเรื่อยๆนะคะ เรื่องที่ขุนช้างฟ้องพระพันวษาเนี่ยก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนพระวัยต่อยปากนะคะ เท่านั้นยังไม่พอพระวัยยังจะมาล้ำเลิกถึงเจ้านายของตัวเองอีก คือพระวัยเนี่ยพูดประมาณว่าเฮ้ยไอ้ขุนช้างนี่จะกระทืบปากแกให้ปากแตกเลย ฉันไม่สนหรอกว่าเจ้านายแกจะเป็นใคร ต่อให้เจ้านายแกเป็นใครมาจากไหนใหญ่แค่ไหนก็ตาม ฉันจะกระทืบแกโชว์ ต่อให้เจ้านายแกมาฉันก็ไม่กลัวนะคะ ซึ่งพระพันวษาฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออไอเรื่องพลายงามต่อยปากขุนช้างเนี่ยมันน่าจะจริง กระทืบก็น่าจะจริง แต่ไอเรื่องที่พลายงามจะมาบอกว่าเฮ้ยเจ้านายแกเป็นใครมาจากไหนใหญ่ก็ไม่กลัวเนี่ยซึ่งก็หมายถึงพระพันวษาไม่น่าจะจริงนะจากนิสัยของพลายงามไม่น่าเป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะพระพันวษาจะบอกว่าขุนช้างมั่วเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าเข้าข้างพลายงามค่ะเนื่องจากตอนนี้พลายงามกำลังเป็นคนโปรดอยู่ถูกต้องไหมคะดังนั้นค่ะพระพันวษาก็เลยบอกว่าให้คนไปเรียกพลายงามมานะคะ พลายงามก็อารีบแต่งเนื้อแต่งตัวเข้ามาเฝ้าพระพันวษาค่ะ ซึ่งเมื่อเข้ามาถึงเนี่ยพระพันวษาก็ถามว่านี่ขุนช้างเขากล่าวหาว่าเธอทำแบบนั้นทำแบบนี้จริงหรือเปล่านะคะ ฝั่งพลายงามค่ะก็เลยเล่าให้พระพันวษาฟังบอกว่าอ๋อก็จริงครึ่งเดียวขอยอมรับว่าไอ้เรื่องที่ต่อยเนี่ยต่อยจริงกระทืบเนี่ยกระทืบจริง แต่ไอ้เรื่องที่พูดถึงพระพันวษาเนี่ยไม่จริงไม่เคยพูดเลยนะ จริง ๆ แล้วขุนช้างเนี่ยมาดูหมิ่นข้าก่อนนะในงานแต่งงานเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีการดูหมิ่นแม่ข้าอีกข้าก็เลยทนไม่ได้ต่อยปากเลย ปรากฏว่าต่อยไปเนี่ยนะขุนช้างยังหลุดออกมาอีกนะว่าตัวเองเนี่ยเคยพาพลายงามไปฆ่าตั้งแต่เด็ก ดังนั้นนะคะก็เลยโกรธแค้นก็เลยมีการให้กระทืบอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งฝั่งขุนช้างก็มีการเถียงอีกค่ะบอกว่าไม่จริงอ่ะข้าไม่เชื่อขุนนางอะไรอยู่ในงานแต่งงานเยอะแยะเขาก็เป็นพยานให้ข้าได้ว่าเจ้านี่แหละทำร้ายร่างกายข้าก่อนนะคะ ฝั่งพระพันวษาค่ะก็เลยถามไปที่เหล่าขุนนางทั้งหลายนะคะว่าเอาละเหล่าขุนนางทั้งหลายของข้าไหนใครพูดจริงพูดเท็จพูดมาซิไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะเหล่าขุนนางทั้งหลายค่ะก็มีการพูดไปประมาณว่าอ๋อไอเรื่องที่พลายงามต่อยอะต่อยจริงกระทืบอะกระทืบจริงแต่ว่าขุนช้างอะดูหมิ่นพลายงามจริงๆนะในงานแต่งงานเนี่ยมีการไม่พูดถึงยศของพระวัยอะไรต่างๆแต่เรื่องที่บอกว่าล้ำเลิกมาถึงพระพันวษาเนี่ยข้าไม่เคยได้ยินเลยนะแต่ไอเรื่องที่ขุนช้างหลุดออกมาว่าเคยจะฆ่าพลายงามตอนเด็กเนี่ยอันนี้ได้ยินจริงขุนช้างพูดเองเลยพลายงามไม่น่าจะเป็นคนที่แต่งเรื่องขึ้นมานะคะซึ่งก็ทำให้ขุนช้างเนี่ยนะคะโวยวายขึ้นมาเลยบอกว่าเฮ้ยไม่จริงอ่ะไอ้ขุนนางพวกเนี้ยมันเข้าข้างพระวัยมันเข้าข้างพลายงามเพราะตอนนี้พลายงามเป็นคนโปรดของพระพันวษาอยู่พวกเนี้ยโกหกโกหกโกหกทุกคนเกลียดฉันทุกคนเกลียดช้างช้างรับไม่ได้นะคะซึ่งก็ทำให้พระพันวษาแบบเอ้าก็เมื่อกี้เป็นคนอ้างเองไม่ใช่หรอว่าให้เชื่อเหล่าขุนนางทั้งหลายแล้วตอนนี้มาทำแบบนี้ทำยังไงนะคะฝั่งขุนช้างก็สาบทสาบานใหญ่โตค่ะบอกว่าสิ่งที่ข้าทูลทั้งหมดนั้นเป็นความจริงหากไม่เป็นความจริงพระองค์สามารถประหารเกล้ากระหม่อมได้เลยนะคะก็เถียงกันไปเถียงกันมาใหญ่โตค่ะจนกระทั่งในที่สุดนะคะพระพันวษาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไอ้เรื่องที่ไปดูหมิ่นพระวัยเนี่ยก็ถือว่าแล้วแล้วกันไปละกันเพราะว่าพระวัยก็ต่อยเองแล้วก็ถือว่าเป็นการทำโทษเรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าถัวๆกันไปไม่เป็นไรแล้วกันแต่เรื่องที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องที่ขุนช้างเคยหลอกพระวัยไปฆ่าตอนเด็กๆจริงหรือเปล่าไหนพระวัยเรื่องราวเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยนะคะทำไมอยู่มาตั้งสิบกว่าปีถึงไม่เคยมาฟ้องร้องถึงไม่เคยอะไรต่างๆพระวัยก็เล่าเรื่องราวให้พระพันวษาฟังค่ะบอกว่าโอ้ยตอนนั้นเนี่ยอยู่ในบ้านขุนช้างตอนเด็กโดนหลอกไปฆ่าถามว่าเกิดที่ป่าไหนเนี่ยไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนนั้นเด็กมากจะร้องให้ใครช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าอยู่กลางป่าไงก็เลยไม่มีใครรู้เรื่องพอหลังจากนั้นเสร็จแม่เนี่ยก็พาหนีออกมาแล้วก็พาไปอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วตอนนั้นก็เป็นแค่เด็กคนนึงจะไปฟ้องร้องยังไงก็ฟ้องไม่เป็นเส้นสายก็ไม่มีขุนช้างเนี่ยเป็นขุนนางจะไปฟ้องได้ยังไงนะคะก็เลยปล่อยให้เรื่องราวเนี่ยเลยผ่านมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้หรอกแต่ว่าขอยืนยันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะส่วนฝั่งขุนช้างค่ะก็พยายามจะบอกว่าไม่มีไม่มีพยานค่ะไม่เคยทำไม่เคยทำไม่เคยทำไม่รู้เรื่องนะคะไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดค่ะพระพันวษาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ในเมื่อตัดสินกันไม่ได้เราก็มีวิธีพิสูจน์อยู่ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับความเชื่อถือในสมัยนั้นนะคะก็คือพระอัยการดำน้ำลุยไฟนั่นเองเคยได้ยินไหมเป็นพระอัยการดำน้ำลุยไฟคือการพิสูจน์ความจริงสมัยก่อนค่ะเขาเชื่อว่าคนดีเนี่ยผีคุ้มตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้นะคะดังนั้นวิธีพิสูจน์ว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิดนะคะง่ายๆก็ให้สาบทสาบานซะแล้วก็ไปดำน้ำไปลุยไฟถ้าเป็นอย่างนางสีดาก็คือลุยไฟพิสูจน์ใช่ไหมสาบานว่าด้วยความเป็นคนดีของข้าถ้าข้าไม่ผิดจริงขอให้ลุยไฟไปแล้วไม่ร้อนอ่ะลุยไฟไปไม่ร้อนก็แปลว่าไม่ผิดถูกต้องไหม ส่วนดำน้ำเนี่ยก็เช่นกันค่ะก็คือให้ไปสาบทสาบานมีการอ่านโองการมีพราหมณ์มีอะไรต่างๆแล้วก็ดำน้ำลงไปเอาไม้เนี่ยกดบ่าเอาไว้นะคะถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ถูกเนี่ยนะก็จะจิตใจสงบร่มเย็นสามารถกลั้นหายใจดำน้ำได้ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่กำลังแพนิคหรือเป็นคนผิดที่แบบว่ากลัวเนี่ยก็จะแบบไม่สามารถดำน้ำได้ก็จะแบบสำลักน้ำอะไรต่างๆนะคะซึ่งพระพันวษาก็เลยบอกว่าเอาละให้ทั้งสองคนนี้ไปดำน้ำพิสูจน์กันละกันค่ะและแล้วนะคะเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงวันที่มีการดำน้ำพิสูจน์ค่ะขุนช้างกับพลายงามเนี่ยก็มีการดำน้ำลงไปพิสูจน์กันนะคะพราหมณ์ก็อ่านโองการอะไรต่างๆมีการกั้นรงกั้นเรือค่ะมีคนมาดูเต็มไปหมดเลยเพราะว่าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะปรากฏว่าตอนที่ดำน้ำลงไปเนี่ยตอนแรกพระวัยเนี่ยได้ดำก่อนเพราะว่าเป็นคนที่กล่าวหาใช่ไหมก็เลยได้ดำอยู่ทางทิศเหนือน้ำนะคะส่วนขุนช้างเนี่ยได้ดำอยู่ทางทิศท้ายน้ำค่ะพอดำน้ำลงไปปุ๊บยังไม่ทันกึ่งกั้นหายใจเลยนะคะขุนช้างก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาแบบอ๋อทนไม่ไหวแล้วจ้าพระวรรณสาก็เลยด่าเลยบอกว่าไอ้ขุนช้างแกใช่ไหมแกใช่ไหมคือคนที่ผิดเห็นไหมแกเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ฉันเชื่อแล้วว่าพระวัยพูดถูกนะคะขุนช้างก็ยังมีความพยายามแถต่อค่ะประมาณว่าไม่จริงอะสาเหตุที่ข้าดำไม่ได้เพราะว่าไอ้พระวัยมันมีเวทมนต์มันมีคาถาต่างๆมันเป่าคาถาใส่ข้าทำให้ข้าทนไม่ได้ซึ่งรอบนี้อ้างแบบนี้จริงๆคนที่ทำแบบนี้ใส่ขุนช้างจริงๆคือขุนแผนจำได้ใช่ไหมตอนนู้นนะคะนานแสนนานมาแล้วอย่างไรก็ตามค่ะพระพันวษาก็บอกว่าไม่เชื่อไม่จริงเวทมนต์คาถาอะไรไม่มีอ่ะแกเนี่ยเป็นคนผิดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะกังขาจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกว่าพลายงามได้ดำต้นน้ำได้ดำได้นานกว่าเอาอย่างนี้สลับที่กันอ่ะให้ดำอีกรอบนึงนะคะซึ่งรอบนี้ขุนช้างก็กลั้นใจค่ะดำลงไปปรากฏว่าด้วยแบบว่าความกลัวหรือด้วยเวทมนต์ลวงตาอะไรต่างๆขุนช้างเห็นงูเนี่ยจะมาฉกตัวเองใต้น้ำนะคะก็เลยตะเกียกตะกายขึ้นมาอย่างรวดเร็วและแล้วค่ะขุนช้างก็เลยโดนตัดสินนะคะว่าเป็นคนที่ผิดนั่นเองค่ะพระพันวษานะคะสั่งประหารขุนช้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ให้ประหารในทันทีนะให้มีการเอาไปใส่คุกไว้ก่อนใส่คือใส่คาใส่เครื่องพันธนาการเนี่ยทั้งตัวเลยซึ่งขุนช้างนี่ก็มีความแบบโวยวายงอแงแกล้งร้องไห้แกล้งเป็นบ้าอะไรต่างๆเพื่อพยายามจะหลุดจากสิ่งนี้ทั้งพยายามจะติดสินบนพยายามนู่นพยายามนี่แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะฝั่งผู้คุมก็แบบโอ๊ยแกล้งบ้าใช่ไหมเดี๋ยวเอาหวายลงหลังสักสองทีแก้บ้าดีเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายค่ะขุนช้างก็โดนเอาไปขังไว้ในคุกนะคะและแล้วค่ะเรื่องราวก็ไปถึงหูของคนคนหนึ่งนะคะนั่นก็คือนางวันทองนั่นเองค่ะนางวันทองเนี่ยนะคะนั่งอยู่บ้านเครียดมาทั้งวันและเพราะว่ารู้ว่าลูกชายของตัวเองกับขุนช้างเนี่ยกำลังเป็นคดีความกันอยู่คือถ้าพลายงามแพ้พลายงามก็โดนสั่งประหารถ้าขุนช้างแพ้ขุนช้างก็โดนสั่งประหารคือแบบฟังดูแล้วแบบไม่มีทางไหนเลยที่วันทองจะแฮปปี้เพราะว่าคนนึงก็ลูกชายคนนึงก็ผัวนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสุดท้ายเรื่องราวก็ไปถึงหูของนางวันทองว่าตอนนี้ขุนช้างแพ้คดีนะคะแล้วก็โดนสั่งประหารชีวิตค่ะซึ่งทำให้นางวันทองตกใจมากนะคะร้องไห้ฟูมฟายเป็นลมสลบล้มตึ้งไปเลยคือต้องบอกว่า นางวันทองถึงจะเกลียดขุนช้างขนาดไหนก็ตามแต่อยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีเนี่ยวันทองก็พบว่าขุนช้างเนี่ยดีกับตัวเองสุดๆคือยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมว่าอย่างนั้นเถอะค่ะก็เลยเสียใจมากที่ขุนช้างจะต้องตายนะคะว่าแล้ววันทองก็รีบเก็บข้าวเก็บของรีบทำกับข้งกับข้าวค่ะเดินทางไปที่คุกนะคะเพื่อไปติดสินบนเจ้าพนักงานอะไรต่างๆให้ขุนช้างเนี่ยได้สบายขึ้นนิดนึงค่ะแล้ววันทองก็เข้าไปคุยกับขุนช้างนะคะก็พยายามจะไปคุยอะไรต่างๆนานาขุนช้างก็ร้องห่มร้องไห้ให้วันทองป้อนคงป้อนข้าวไปค่ะสุดท้ายนะคะขุนช้างก็ขอร้องให้วันทองเนี่ยช่วยว่าเอ๊ะจะทำยังไงฉันถึงจะหลุดจากสิ่งนี้ไปได้ฉันไม่อยากตายค่ะในที่สุดนะคะวันทองก็เลยตัดสินใจว่าอะช่วยก็ช่วยไหนๆก็ผัวนะยอมบากหน้าไปก็ได้มีคนเดียวที่จะช่วยได้ตอนนี้หนามยอกต้องเอาหนามบ่งก็คือพลายงามนั่นเองค่ะดังนั้นวันทองนะคะก็เลยเดินไปที่บ้านของพลายงามค่ะไปถึงก็ร้องห่มร้องไห้ใหญ่โตซึ่งทำให้พลายงามงงว่าแม่เป็นอะไรก็พยายามถามนะคะสุดท้ายค่ะวันทองก็บอกพลายงามว่าแม่แม่แม่เสียใจมากลูกคือขุนช้างจะตายแล้วลูกไปทูลขอพระพันวษาให้หน่อยลูกเป็นคนที่พระพันวษารักอยู่ตอนนี้เป็นคนโปรดอยู่ตอนนี้ถ้าลูกไปขอในขุนช้างจะต้องรอดแน่ๆเลยฝั่งพลายงามนะคะได้ยินเอาจริงๆพลายงามน่าจะเฮิร์ตมากเพราะแบบคนที่เคยจะฆ่าตัวเองอะแล้วแม่ก็ไปเข้าข้างเขานะคะพลายงามก็แบบแม่แม่ให้ผมทำแบบนี้ได้ยังไงผมเนี่ยนะจะไปทูลขอชีวิตขุนช้างแม่ไม่รู้หรอว่าที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยลูกไม่ได้ไปฟ้องเขาเขามาฟ้องลูกต้องการจะให้ลูกตายแต่ว่าแม่ไปปกป้องเขาใช่สิลูกมันก็แค่ลูกแม่รักผัวมากกว่าลูกนะคะฝั่งวันทองก็แบบไม่ใช่นะแม่ไม่ได้รักผัวมากกว่าลูกแม่รักลูกมากกว่าผัวเนี่ยเดินลงบันไดสามก้าวก็เป็นคนอื่นแล้วลูกก็คือลูกแต่ว่าขุนช้างเนี่ยเขาก็อยู่กับแม่มานานนะเขาก็ดูแลแม่อย่างดีเจ้าจำไม่ได้หรอสมัยเด็กๆเนี่ยเขาดูแลเจ้าดีขนาดไหนในวงเล็บก่อนพาไปฆ่าก็พยายามรำเลิกบุญคุณอะไรต่างๆสุดท้ายค่ะพลายงามก็ใจอ่อนนะรู้สึกว่าแบบฉันยังไม่เคยทดแทนบุญคุณของแม่เลยสุดท้ายพลายงามก็เลยใจอ่อนค่ะแล้วก็เดินทางเข้าไปในวังนะคะไปทูลขอพระพันวษาให้ค่ะว่าแบบเออจริงๆแล้วกระหม่อมก็มีเรื่องอยากจะทูลไอ้ขุนช้างเนี่ยมันเลวมันชั่วข้าก็รู้แต่ว่าแม่ของเกล้ากระหม่อมมาขอร้องว่าให้ขุนช้างรอดเถอะก็เลยทูลขอชีวิตขุนช้างนะคะฝั่งพระพันวษาจริงๆก็ไม่ happy ค่ะรู้สึกว่าแบบว่าเออก็ต้องให้แหละเพราะว่าตอนนี้พลายงามเป็นคนโปรดถ้าสมมติขุนช้างตายวันทองก็จะตรอมใจตายพลายงามก็จะไม่มีอารมณ์ทำงานก็จะกระทบกับงานของฉันดังนั้นก็ต้องให้แหละแต่จริงๆอ่ะพระพันวษาไม่อยากให้เลยนะคะพระพันวษาก็มีความถามพลายงามประมาณว่าจะมาทูลขอชีวิตมันทำไมได้ข่าวมันจะฆ่าแกตั้งแต่เด็กไม่ใช่หรอไอ้วันทองนี่ก็แปลกรักผัวมากกว่ารักลูกจริงๆก็ประหารประหารขุนช้างไปก็ได้ปะถ้าประหารขุนช้างไปแล้ววันทองก็ว่างก็เอาวันทองไปคืนดีกับพ่อแกไงแล้วแกก็จะมีชีวิตครอบครัวอันสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งมีพ่อมีแม่อยู่ครบไม่ดีเหรอพลายงามนะคะฝั่งพลายงามก็อ้อมแอมอ้อมแอมไปมาค่ะสุดท้ายนะคะพระพันวษาก็เลยบอกว่าเอาละข้ายกโทษให้ขุนช้างก็ได้แต่ว่าข้าไม่ได้ยกโทษเพราะว่าข้าเห็นว่ามันไม่ผิดนะข้ายกโทษให้มันเพราะเห็นแก่เจ้าล้วนๆเลยพลายงามว่าแล้วนะคะก็สั่งให้คนเนี่ยไปถอดขุนช้างมาแล้วก็ส่งตัวมาให้พลายงามค่ะพลายงามก็พาตัวขุนช้างกลับบ้านมานะคะหาข้าวหาปลาให้กิน ฝั่งวันทองก็ขอบคุณพลายงามอะไรต่างๆมากมายค่ะขุนช้างก็มีความพยายามจะแบบติดสินบนพลายงามแต่พลายงามก็บอกว่าไม่เอารวยแล้วบ้านฉันก็มีเงินพระพันภาษาให้เยอะแยะฉันไม่ได้ทำเพราะอยากได้เงินฉันทำเพราะแม่นะคะฝั่งขุนช้างก็มีความแบบว่าขอบคุณนะที่ช่วยฉันในวันนี้ฉันจะยอมเป็นข้ารับใช้ไปจนตายอะไรต่างๆก็พูดไปพูดมานะคะสุดท้ายค่ะวันทองก็พาขุนช้างเนี่ยกลับเมืองสุพรรณบุรีไปค่ะซึ่งก็ฟังดูเหมือนจะจบอย่างดีแล้วใช่ไหมที่ขุนช้างก็เลิกจองเวรกับพลายงามพลายงามเลิกจองเวรกับขุนช้างวันทองก็กลับไปอยู่กับขุนช้างด้วยดีและทุกคนก็น่าจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะแต่จริงๆเรื่องราวไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่สัปดาห์หน้าดีกว่าบอกเลยว่าแซ่บกว่านั้นไปอีกค่ะเพราะว่าเรื่องมันจะผูกปมกันวุ่นวายไปกว่านี้และนี่คือตอนไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วนะคะดังนั้นถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆไอ้เรื่องดำน้ำลุยไฟเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องดำน้ำทุกวันนี้น่าจะไม่สามารถใช้พิสูจน์อะไรได้คือเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องหลักจิตวิทยาสมัยก่อนแหละว่าคนที่ทำความผิดมันก็จะกลัวมันก็จะแพนิคมันก็จะแบบสั่นอะไรต่างๆน่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องจับเท็จสมัยปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยแสดงพิรุธเราก็เลยแบบว่าดำน้ำไม่ไหวแต่ถ้าสมมติว่าคนผิดเนี่ยมันไปเรียนแบบว่า freediving มาอะไรเงี้ยเรียนดำน้ำดูปะการังแบบไม่มีแท้งไม่มีสกูบ้าไม่มี snorkel อะไรมาแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการโกหกหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรื่องราวมันก็ไม่ make sense แบบนี้นี่แหละค่ะใครรู้สึกยังไงคิดยังไงคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ